สวัสดีครับ ผมอาร์ท ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Mustang สองจุดสาม EcoBoost นะฮะจับชุดท่อสูตร Euro Art นะฮะวันนี้ก็จะเดี๋ยวจะจูน ECU อัพแรงม้านะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่าแรงม้าจะเท่าไหร่นะครับ ในการจูนของเรา ตอนนี้นะครับก็จูนเสร็จไปแล้วนะครับม้าม้าเดิมนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบหก แรงม้านะฮะส่วนเราจูนเข้าไปอัปเกรดเข้าไปก็จะเป็น สองร้อยเจ็ดสิบสอง แรงม้านะครับ torque นะฮะก็เป็น สี่ร้อยสี่สิบ นะฮะส่วน torque เดิมอยู่ สี่ร้อยสามสิบห้า ก็ขับมันแล้วนะใน สองจุดสาม EcoBoost มีการเซตระบบท่อมานะฮะ ก็คันนี้ก็ยังป้ายแดงๆอยู่เลยนะฮะเรียกว่าฟิตๆแล้วก็มาจูนเลย เดี๋ยวใช้ไปสักพักรถเริ่มแบบแหวนเหมือน clearance ขึ้นแม่งก็แรงขึ้นวันนี้เพราะตอนนี้ฟิตมาก สนใจนะเพื่อนที่ต้องการทำท่อสูตร Euro Art Exhaust เปิดปิดวาล์วนะฮะโดยใช้วาล์วเดิมหรือว่า มาจูน ECU ของทางร้านผมเนี่ยมาได้เลยครับ แรงและจบแน่นอนครับคุณครับสำหรับ Ford Mustang สูตรลับหญิงทองหล่อครับผม